เป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากนะครับอ่าตัวนี้พี่น้องนะครับ ต่อไปราคานี่คงจะขยับขึ้นสูงเยอะนะครับสำหรับเหรียญที่มีราคาการประเมินสูงๆนะครับ และก็ติดอันดับความหายากนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับ วันนี้แสงทองส่องทางก็ได้นำสามเหรียญนะครับสามปีพศ เอามารีวิวข้อมูลฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ให้เป็นข้อมูลในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ขอฝากความห่วงใยถึงพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงระบาดนะครับของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้น อของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนั้นดูว่าการแพร่ระบาดนั้น เริ่มมีการแพร่ระบาดที่มากขึ้นนะครับ ก็ฝากความห่วงใยไปถึงพี่ๆน้องๆแฟนเพจนะครับ และก็ทุกๆท่านในเขตจังหวัดสมุทรปราการและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็ฝากให้ดูแลรักษาตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองให้ดี อ่าไม่ว่าจะเป็นการป้องกันนะครับ การป้องกันต่างๆ ก็อย่าละหลวมนะครับ ดูแลคนเฒ่าคนแก่ลูกหลานนะครับ <coughs> เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้นะครับ เป็นการแพร่ระบาดขั้นรุนแรงนะครับ ถือว่าขั้นรุนแรงมาก พบการติดเชื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็เริ่มมีผู้เสียชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ เราไปที่ข้อมูลเหรียญนะครับ เหรียญทั้งสามเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา ห้า บาท สอง และก็ชนิดราคา สิบ บาท หนึ่งนะครับ เราไปข้อมูลเหรียญชนิดราคา ห้า บาทก่อนนะครับ เหรียญ ห้า บาทก็จะมีทั้งรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นเหรียญรุ่นเก่านั่นเองนะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุย ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และก็รัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ ส่วนลักษณะของเหรียญด้านในก็จะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนะครับ ส่วนวงขอบ เป็นเฟืองหยาบนั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ถือได้ว่าโดดเด่นแล้วก็สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆ ส่วนข้อมูลด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ หรือว่าวัดแหลมวัดไทรทองสมัยก่อนนะครับ ที่เริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์มานะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนระบุประเทศไทยปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับด้านล่างระบุชนิดราคานั่นเองนะครับซึ่ง เหรียญรุ่นนี้นะครับปีพศนี้เราจะเห็นได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับที่ ความผิดปกติ นะครับที่หลายๆท่านติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่า ตารางนะครับตารางหรือว่าตาข่ายหรือว่า ลายกระเบื้องนะครับตรงที่ด้านหน้าพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับที่มันไม่มีนะครับไม่มีหรือว่าจางหายนะครับอันนี้เราจะเห็นได้เยอะในปีพศนี้นะครับส่วนปีพศอื่นก็ ยังเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนปีพศสามสองนี้ก็เราก็จะเห็นได้เยอะนะครับอันนี้ ก็จะเป็นปกตินะครับเป็นปกตินั่นเองส่วนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับยอดการผลิตของเขา แปดสิบหกล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ นั่นคือยอดการผลิต ส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับถือว่า สูงพอได้นะครับถือว่าสูงพอได้สำหรับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับซึ่งราคาหน้าเหรียญเขามีเพียงแค่ห้าบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนความต้องการต่างๆนะครับในตลาดนักสะสมทั่วไปนะครับก็ยังพอมี ความต้องการเยอะพอได้อยู่นะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นเก่าๆนี่คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเราไป เหรียญถัดไปนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญห้าบาทเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นเหรียญห้าบาทแบบใหม่นะครับแบบพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับแบบบางนะครับแบบบาง อ่าตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ เรายังหาได้ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ อ่าด้านหน้าก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่จะแตกต่างกันที่พระเศียรนะครับซึ่งเป็นพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่นะครับรุ่นเก่าก็จะเป็นพระเศียรเล็ก ส่วนด้านหลังนะครับความแตกต่างของ ลวดลายต่างๆด้านหลังก็มีความแตกต่างระหว่างเหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่ซึ่งรุ่นใหม่เราจะเห็นได้ว่าลวดลายต่างๆจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับจะเป็นลวดลายที่ไม่นูนไม่นูนนะครับไม่ชัดเจนเท่าไหร่อ่าส่วน รุ่นเก่านั้นก็จะมีความชัดเจนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนเหรียญนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้น นะครับส่วนรุ่นนี้นะครับน้ำหนักหกกรัมนะครับน้ำหนักหกกรัมขนาดเท่ากันนะครับ ส่วนยอดการผลิต สามร้อยแปดล้านสองแสนแปดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับนี่คือยอดการผลิตของเขานะครับส่วนราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินไว้ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับสามนะครับของชนิดราคาห้าบาทแบบบางนะครับตัวนี้ ถือว่าสวยงามนะครับน่าเก็บสะสมนะครับหากพี่น้องจะเก็บสะสมก็ยังพอหาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเหรียญเพื่อการเก็บสะสมนะครับเหรียญรุ่นใหม่ๆนี้ยังพอมีให้เราได้หาเก็บนั่นเองนะครับยังมีให้เราได้เก็บ ในตลาดหมุนเวียนนะครับตลาดโดยทั่วไปนะครับ เราก็ยังพอหาได้นะครับเราไปเหรียญ ชนิดราคาสิบบาทกันนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับปีพศนี้ ก็ถือได้ว่า มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคาสิบบาทรุ่นเก่าๆนะครับ อ่าตัวนี้ พี่น้องหลายๆท่านก็คงจะมีการเก็บสะสมกันนะครับแล้วก็นักสะสมนะครับก็ถือได้ว่ามีการเก็บค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแบบพระเศียรเล็กนะครับ อ่าวงขอบต่างๆมีความโดดเด่นและชัดเจนนะครับสำหรับ ขอบของทองเหลืองนะครับส่วนนิกเกิลเราจะเห็นได้ว่าชัดเจนนะครับชัดเจนด้านล่างนะครับด้านล่างส่วนด้านบนนั้นก็จะเห็นได้ว่า ไม่ค่อยมีขอบนะครับตัวนี้นะครับปีพศนี้ก็ถือได้ว่าเป็นลักษณะแบบนี้แทบ ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ อ่าส่วนวงขอบทองเหลืองจะมีความชัดเจนนะครับ ส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ และระบุประเทศไทยอักษรเบรลปีพศที่จัดทำราคานั่นเองนะครับซึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับปี สี่สิบสอง นี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ ติดอันดับเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากนะครับอ่าตัวนี้พี่น้องนะครับ ต่อไปราคานี่คงจะ ขยับขึ้นสูงเยอะนะครับสำหรับเหรียญที่มีราคาการประเมินสูงๆนะครับและก็ติดอันดับความหายากนะพี่น้องควรจะเก็บสะสม เหรียญพวกนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่จะ เก็บสะสมเพื่อเก็งกำไรหรือว่าเก็บสะสมเพื่อความสุขความรักความชอบต่างๆนะครับก็ไม่ควรพลาดปีพศนี้เช่นเดียวกันยอดการผลิต หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญนะครับ หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญตัวนี้นะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึงหกร้อยบาทนะครับพี่น้อง ราคาหกร้อยบาทนะครับตัวเหรียญปีพศนี้นะครับการซื้อขายนะครับใน เพจต่างๆนะครับในเว็บไซต์ต่างๆที่เราเห็นได้เยอะนะครับปีพศนี้มีการประมูลกันนะครับมีการประมูลกันถึง เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย บาทและยังมี อีกแบบสภาพหนึ่งนะครับที่มีสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับเขาประมูลกันถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ สามารถเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูในพวกเพจ การประมูลเหรียญนะครับ การประมูลเหรียญไปค้นหาได้นะครับ ค้นหาในเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าใน Facebook นะครับ การประมูลเหรียญนะครับ อ่าตัวนี้พี่น้องลองเข้าไปดูได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราพูดกันแบบมั่วๆนะครับอ่าก็ แสงทองเองก็ยังเคยเข้าไปประมูลนะครับ เคยเข้าไปประมูลเหรียญพวกนี้เหมือนกันนะครับ อ่าราคาสูงเลยทีเดียวนะครับ ราคาสูงมากอ่าสำหรับเหรียญหายากต่างๆนะครับ แต่ก็ยังมีให้เราได้เก็บสะสมในระบบหมุนเวียนนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาด้วยนะครับสำหรับเหรียญหายากต่างๆนะครับ เก็บสะสม นะครับ เพื่ออนาคตหรือว่าเป็นมรดกให้ลูกหลานเรานะครับ ในวันข้างหน้า นะครับสำหรับราคาก็เป็นราคาหน้าเหรียญนะครับ ราคาเป็นราคาหน้าเหรียญส่วน ที่ เกินมานะครับ ส่วนที่เกินมาก็ถือว่าเป็นกำไรของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ